วิธีใส่เพลงจาก YouTube ค่ะ เข้าไปใน TikTok นะคะ น้องๆไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเลือกหาเพลงที่เราต้องการค่ะใน YouTube ก่อนนะคะ เราก็เปิดเข้าไปที่ YouTube ค่ะ แล้วเราก็กด Record หน้าจอค่ะ หลังจากที่เรากด Record หน้าจอแล้วนะคะ ก็จะเป็นการอัดไฟล์หน้าจอพร้อมกับเสียงเพลงเข้ามานะคะ
จากนั้นเปิดโปรแกรม CapCut แล้วนำเสียงจากวิดีโอที่เราเซฟไว้นะคะ ให้ extract มาดึงมาเฉพาะเสียงเท่านั้นค่ะ
วิธีใส่เพลงจาก YouTube ค่ะ เข้าไปใน TikTok นะคะ น้องๆไปฟังกันเลย
อัปโหลดวิดีโอแล้วอย่าลืมปิดเสียงวิดีโอนะคะ จากนั้นกด Add Audio ค่ะ เลือกไปที่ Extract ค่ะ การดึงเสียงจากไฟล์ค่ะ จากนั้นเลือกไฟล์ แล้วกดไปที่การนำเสียงเข้าค่ะ จะเห็นลายหยักเป็นการนำเสียงเข้ามาแล้วค่ะ เท่านี้ค่ะ การดึงไฟล์เสียงอย่างเดียวมาใส่ในวิดีโอของเราค่ะ